สบายดีทุกคน ทักทายสบายดีเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ของเฮาเนาะทุกคน สายลมถิ่นเซโน Channel บ่ได้ไปใช้พี่น้องอยู่หอพักคือเก่าคือเดิมวันนี้ ว่าสิไปหาเจ๊นิดหน่อย แต่ว่าเจ๊นิดหน่อยเพิ่นปิดห้านนะทุกคน เพิ่นปิดห้านมันได้ฝนตกพี่น้อง ฝนตกหากะเช้าวังแรงๆนะ นะใช้เบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ อ่าบ่อนเฮาอยู่พี่น้องหอพักเฮาก็สิเปียกเปื้อนเติบ เพราะว่ามันฝนตกเบิดมื้อนะพี่น้อง แต่เช้าๆพุ่นเนาะเฮาก็มีโอกาสจะเฮาเฮาก็มีแผนว่าสิเดินทางแหน่เนาะทุกคนสิไปแขวงสะหวันนะเขตพู้นแหละแต่ว่า อ่าฝนตกนะพี่น้องเนาะฝนตกเบิดมื้อจนค่ำจน สองสามโมงพู้นแหละแต่ตอนนี้ก็ยังครึ้มอยู่แต่พี่น้องเนาะฟังเบิ่งมื้อเช้าคันว่าฝนบ่ตกสิได้ไปสวรรค์ไปเวียกอีกนิดหนึ่งทุกคนเนาะเราจะมีเก็บภาพบรรยากาศเส้นทางอยู่สวรรค์ให้เบิ่งในมื้ออื่นพี่น้องถ้าว่าเราได้ไปเนาะตอนนี้สิเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่หอพักฝนตกนี่พี่น้องไปเบิ่งนำกันจ้าทุกคน นี่นะทุกคนเบิ่งแหน่บรรยากาศเปียกเปื้อนนะตอนนี้นะฝนนะพี่น้องนะฝนตกดินตัวนี้ว่าสิสะเป็นกองเลยยังบ่ทันสะอยู่ตอนนี้เนี่ยบรรยากาศโอ้ยังครึ้มมันตอนนี้ แต่ว่ามื้ออื่นนี่คิดว่าจะเบิดนะพี่น้องนะครึ้มแบบนี้ก็ได้ หวังว่าจะไม่มีอีกนะวันพรุ่งนี้นะผมจะเดินทางนะพรุ่งนี้นะขอให้ฝนหยุดตกนะ บรรยากาศพี่น้องเดี๋ยวนะเขาเลี้ยงกบอีกแล้วทุกคนเนาะอ่างเขานะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่นะอ่างเขาเลี้ยงกบทุกคนนะเลี้ยงกบอีกแล้วจ้านะสิพาไปเบิ่งบรรยากาศคร่าวๆคนเขาเลี้ยงกบไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลี้ยงกบประมาณหลายเตือได้พี่น้องสี่ห้าพันโตไปได้ไปเบิ่งกันไปถึง <laughs> อ่างนี้อ่างเป็นอ่างเป็นอ่างไปเนาะไปไปเบิ่งด้วยกันจ้าพี่น้องนี่เนาะนี่คือกบที่เราเลี้ยงไว้เป็นกบน้อยๆนะกบน้อยแหละเลี้ยงเจออ่างอะไรปะนี่นี่อ่างนี่อ่างนี่โอ้โหนี่พี่น้องเยอะแยะมากมาย ลูกกบทุกคนว้าวนี่ค่ะบ่ได้ขายชุดนี้พี่น้องเลี้ยงเลี้ยงให้มันใหญ่เลี้ยงสิไว้สิเลี้ยงขายแต่มันใหญ่นะบ่ฮอดสี่ห้าพันเพราะบ่ผิดเนาะอาจจะประมาณสี่ห้าร้อยแหละทุกคนเนาะนี่นะทุกคนกบว้าวบรรยากาศยามแลงๆทุกคนวันนี้ หลังจากเลิกเวียกมาพาเบิ่งกบมาเขาเลี้ยงกบไว้หากลับมาใส่ใหม่ทุกคนเห็นบ่กบเฮาส่วนอ่างนี่ก็ยังบ่ทันเรียกนะทุกคนอ่างนี่เราจะเกี่ยมไว้ก่อนกำลังทำความสะอาดนะทุกคนนะ สิเลี้ยงคือกันนะแต่ว่าบ่ทันเลี้ยง สิเอา กบเอาปลาดุกพันธุ์มาใส่ แต่ว่า ยังไม่ทันได้เลี้ยงจ้าทุกคน เกียมบ่อไว้แล้วตอนนี้พี่น้องบ่อดินเขาเนาะตากไว้ก่อน หาก็มาใส่แต่บ่อแรกบ่อทำอิฐก่อนพี่น้องเนาะส่วนนั่นแหละ ตามที่เฮาให้เบิ่งอะไรนะทุกคน เห็นบ่ นี่นะกบเฮาเยอะแยะมากมายเลยทุกคน ข้างในมัน จะแจ้พี่น้องเนาะ ใช้เบิ่งสู้ให้เบิ่ง อ่ามานี่ทุกคน ฮะ เนาะ นี่นะทุกคนเนาะ กบเฮา กบน้อยจ้า เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้แยง คน แต่ขายเป็นสิค่านะแบบมันใหญ่ <laughs> เนาะ หลังจากเบิ่งกบทุกคนแล้วจะพาทุกคนไปเบิ่งสวนนี่นะเพิ่นเนาะ ภาพบรรยากาศอยู่สวน อ่าหลังบ้านเนาะทุกคนสวนหลังบ้านของเรานั่นเองนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งทุกคนว่าบรรยากาศหลังฝนหยุดตกเนาะหลังฝนเซา เป็นสิเป็นจังไดอยู่ในสวนเฮาทุกคนเนาะ ไปติดตามชมกันทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศสวนยามแลงๆนะทุกคน อันนี้จะเป็นผักเสริมทุกคน ผักเสริมของเราจ้ามา นี่เนาะผักเสริม ปลูกไปขายนะทุกคนนะ บรรยากาศยามแลงๆตอนนี้ ประมาณนี้ทุกคนปลูกได้แต่ซำนี้บนมันโนนๆเนาะยามฝนเด้ ใครแม่นว่ายามน้ำมันมันสิท่วมบ่ได้ตั้งนะ ปลูกได้แต่แถวนี้แหละเนาะนี่ ฝน ตกมาแล้วเนาะเป็นฤดูฝนแล้วนะ ปลูกหลายก็บ่ได้เนาะ นี่นะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหนอง สิพาชมหนองยามแลงนะ ทุกคนนะ ไป ชมบรรยากาศหนองยามแลงจ้าทุกคน ไปเลย เขามาตึกเบ็ดกินนี่เขาย่านทำมาหาให้เขาพี่น้อง อีกคนมาตึกเบ็ดทางนั้นนะกินนี่เนาะ เห็นทางยางมาถ่ายคลิปปุ๊บ เนาะจริงกับน้องเขาแหละเขาบ่ได้เขามาตึกเบ็ดเขามาตึกทางนี้นะ นี่พี่น้อง บรรยากาศ สวนยามแลงๆวันนี้ อันนี้จะเป็นน้องหลังบ้านนะคนเลี้ยงปลายามมัน อันนี้จะเป็นจัน ใช้จันปลาคอด้วย ผมไม้ตัวนี้ นะ บรรยากาศตอนนี้ทุกคนฝน ฝนนักตกก็เริ่มเอาๆเนาะแดดฝนตก มืดมือยังเอาอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงแรกๆนะเพื่อนเนาะ สำหรับคลิปของเราวันนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคน บ่อีหยังมากมายนะทุกคนนะถ่ายเล็กๆเล็กๆน้อยๆให้พี่ท่านได้เบิ่งบรรยากาศ อยู่ท้องไร่ท้องนาของเรานั่นเองทุกคน <laughs> บ่แม่นท้องไร่ท้องนาดอกเป็นบรรยากาศอยู่หัวอยู่สวน นะ พอได้มีคลิปลงแต่ละมื้อทุกคนมันบ่มีคลิปลงเนาะ ก็เลยอยากมีคลิปลงหั่นแหละเอาง่ายๆถ่าย ที่ชีวิตของเราในวันนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันนะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามาติดตามชมคลิป ตั้งแต่ต้นจนจบของเราสายลมถิ่นเซโน พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย สบายดี